สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิงนะครับพี่น้องมาเบิง การฟ้อนรำงานแห่เทียน ของตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีท่านผู้ชม วันนี้เป็นงานแห่เทียน
อันนี้เป็นจุดคะแนนจุดที่สองนะครับกรรมการ
ระดับตำบลนะครับ งานแห่เทียนระดับตำบล
ให้คะแนนนะครับจุดนี้นะครับ
แต่ว่าคันเป็นระดับอำเภอระดับจังหวัดของเพิ่นกับผู้ละวันที่หนึ่งวันที่สองนะครับเดือนสิงหาแต่ว่า ของตำบลนากระแซงนี่จัดก่อนเพิ่นนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่น้องจากทีมงาน อองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงนะครับ ของตำบลนากระแซงเพิ่นจัดขึ้น เพื่อนะครับพี่น้องให้ พี่น้องชาวบ้านให้พี่น้อง พ่อค้าประชาชนมีโอกาส ได้ ร่วมกันเฮ็ดงานประเพณีนะครับพี่น้องขึ้น แต่ก่อนก็บ่เคยมีดอกท่านผู้ชม พอดีมานายกสมรอบมาพันมาฮอดเพิ่นกะ บอกง่ายๆเพิ่นได้มาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เพิ่นก็เป็นคนอ่าเป็นนายกที่นักพัฒนาจักหน่อยนะครับพี่น้องเข้ากับพี่น้องประชาชนนี่อันนี้บ่ได้ย่องเพิ่นเด้ท่านผู้ชม แต่ว่าเว้าไปตามเนื้อผ้าเราเราเฮ็ดงานดีนะครับเราเป็นคนที่ เข้าถึงกับพี่กับน้องรู้จักมีงานบุญประเภทนอกประเภทนี้แต่บ่ว่าสิเป็นงานบักอื้อใหญ่จังซี่พี่น้องงานบักอื้อใหญ่ของตำบลนากระแซงที่ผ่านมานะครับ
จุดที่สองนะครับที่จะทำการประกวดนะครับก็คือ บริเวณหน้าร้านปอแป้งนะครับบริเวณ
มามื้อนี้นะครับพี่น้องก็มี
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนากระแซงนะครับ
เอ่อมันก็เป็นงาน อ่าเป็น
เป็นจุดที่ให้คะแนนจุดที่สองนะครับ
งาน แห่เทียนเข้าพรรษา แต่ว่าเฮาเฮ็ดก่อนก็เพราะว่าบ่อยากให้มันไป ทับกันกับงานใหญ่เพิ่นนะครับอันนั้นมันเป็นระดับนะครับระดับจังหวัด อันนี้เฮาเป็นระดับหมู่บ้านระดับตำบลครับพี่น้อง ตำบลนากระแซงของเฮามีอยู่สิบหกหมู่บ้านนะครับมีอยู่สิบหกหมู่บ้าน แต่ว่า สิบหกหมู่บ้านนี่นะครับพี่น้องเฮาเฮ็ดเป็นต้นเทียนอยู่ประมาณจักสี่ต้น เออ สี่ต้นนี่ก็เอา สิบหกมามาซอยกันก็ถือหมู่ต้นละสี่หมู่บ้านนะครับพี่น้อง สี่สี่สิบหก แต่ว่าต้นที่ห้าก็เป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลของ ทีมงานเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นนะครับพี่น้องผมก็เอามาถ่ายพี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ ให้พี่น้อง มาเบิ่งการฟ้อนจักหน่อยท่านผู้ชมนะครับ
โอ้ยนอนายนอนายวันธนาน้องจองคำทุ่งหินวันธนาน้องจองคำทุ่งหินฟ้าพันปีวันนี้พระองค์ทรงดอกยาวิชานั้นยิ่งหลายองค์เกไทยน้อยใหญ่พระสยามเกียรติยศ ทรงคุณค่ามหาศาลยิ่งใหญ่ทรงคุณค่ามหาศาลยิ่งใหญ่เหนืออีสานปากไตสะไทยได้เพื่อคุณคุณเก้าล้นกระบองจอมขวัญสรรพสิ่งทั้งมวลก็ โลกไว้ ผ้าไทยล้นองค์ราชินีผู้ล้ำค่าผ้าไทยล้นองค์ราชินีผู้ล้ำค่าสมกับแม่แผ่นฟ้าประทานให้แก่แผ่นดินคนตลอดสิ้นทุกทิศมุมเมืองเสียงประดามเลือไทยนามประไทย คนบนพื้นและเศร้าไทยทุกทิศคนบนพื้นและเศร้าไทยทุกทิศศิลปินใหญ่น้อยหาม้อยได้หักษาพูดสาไว้อย่าสิเราลืมเลือนย้อนด้วยเสียงสักการะวันนา พระพันปีผู้ทรงองค์อาจพระพิชาสามารถเกิดก้องธานี องค์สมเด็จพระสิริกิติราชินี องค์สมเด็จพระสิริกิติราชินีสมกับเป็นสตรีพระแม่ฟ้าของไทย พระไทยพระองค์ทรงโดดเด่นท่านทรงมองเห็นคุณค่าของธานี พระเกียรติคุณกองฟ้าแผ่นดิน พระเกียรติคุณกองฟ้าแผ่นดินทั่วทุกแดนถิ่นแซ่สมเริงไกร เสด็จไปทั่วทุกแหล่งลาเทือกเขาภูผาอุปาพนาภัย อุปสรรคจะมากน้อยเพียงใด อุปสรรคจะมากน้อยเพียงใดซึ้งในพระทัยพระกรุณาธิคุณ เป็นบุญเหนือหัวปกเขตทั่วทั้งประเทศของเขตธานี องค์สมเด็จพระสิริกิติ์พระพันปี องค์สมเด็จพระสิริกิติ์พระพันปีสมกับเป็นราชินีของเหล่าชาวประชา
เสียงพินหาวกลองยาวห้องส่งเสียงพินหาวกลองยาวห้องส่งเสียงโป่งล่างดังแน่นเสียงแค้นดังเจ้าเจ้าดังไทยไม่มาพวงผู้ขาสีย่อน้อมส่งพระพรมอนออกเป็นสำเนียงเจ้าภายถวายหนอ
ครับท่านผู้ชมจบไปว่างหันก็เป็นเป็น การฟ้อนรำจากทางโรงเรียน นากระแซงวิทยาคมนะครับพี่น้องจากทางโรงเรียน นะครับมัธยมศึกษาของตำบลนากระแซง เป็นโรงเรียนระดับตำบลนะครับพี่น้อง และอันนี้เป็นต้นเทียนนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะให้ท่านได้ชมไปเรื่อยๆให้พี่น้องได้เบิ่ง ความม่วนความซื่นนะครับพี่น้องต้นเทียน อันนี้ก็เป็นต้นต่อมานะครับพี่น้องระดับหมู่บ้านระดับตำบล มันก็บ่ได้ อ่าอลังการคือต้นเทียนระดับจังหวัดเพิ่นดอกพี่น้องแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดมาด้วยความม่วนความซื่น อ่าต่อไปนะครับพี่น้องก็สิอีกกลุ่มนึงอีกเด้อท่านผู้ชมอ่าก็สิเป็นนางรำอีกกลุ่มนึงสิให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับแต่ว่ากลุ่มนี้เพิ่นสิฟ้อนใส่อ่าเพลงอิหยังก่อนล่ะสาวแหล่บ้านนานะครับพี่น้อง พี่น้องก็มาเบิ่งนำกันมาม่วนนำกันนะครับพี่น้อง เอ่อพี่น้องเบิ่งคลิปไปกันจังได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องหมอลำเทิงนะครับเอาไปเบิ่งกันครับพี่น้องไปดู
ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญ นั้นเป็นสีอ้ายขอฝากฝากน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานีและเห็นใจ อ้ายนี่จากบ้านนา มาหาน้องบังฝากของความหา ให้สดใส ย่านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจอยู่ที่ว่าอายยากจน คนบ่มี อายจะหาเงินทอง มาขอแต่งค่าดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญ นั้นเป็นสีอายขอฝากฮักน้อง ฝากไมตรีโปรดสงสารปานีและเห็นใจ อายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหา ให้สดใส ย่านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือที่ว่าอายยากจน คนบ่มี อายจะหาเงินทอง มาขอแต่งค่าดองแพงอายพองจะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
ครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ พี่น้องกะ เบิ่งคลิปนี้มากะสมควรแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะมันยาวโพดหลายพี่น้องก็สินั่งเบิ่งลำบากเอา เอาไว้คลิปหน้าอีกครับ พี่น้องมี EP สองต่อไปอีกนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ พี่น้องเขามาเบิ่งช่องหมอลำเทิงนะครับ พี่น้อง เอ่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามนะครับ พี่น้องให้กับช่องหมอลำเทิงดำเนินงานโดยพ่อใหญ่เสถียรก่อนคำหมอลำเทิงครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับพี่น้องนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วคาลานออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แย่งครับพี่น้อง เออเอาไว้รอบหน้าเบิ่ง EP สองต่อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ